ช่วงที่บวชนั้นมันก็ ก่อนจะบวชมันก็ปฏิบัติอยู่แล้ว ฝึกอยู่ปีหนึ่ง ฝึกสมาธิฝึกสติเป็นหลักแล้วก็บางช่วงก็ใช้ปัญญาอ่านหนังสือธรรมะ แต่ส่วนใหญ่ก็พยายามใช้สติควบคุมใจ เพราะถ้าใจไม่ถูกควบคุมเดี๋ยวมันกิเลสเกิด พอเกิดกิเลสแล้วมันทุกข์มันร้อนมันทรมานใจ พอบวชก็ทำอย่างนี้ไปไปอยู่บ้านตาดก็ทำอย่างนี้เป็นหลักไป จนได้สมาธิขั้นที่ ค่อนข้างมั่นคงทีนี้ก็ไปฝึกทางปัญญาต่อไป ปล่อยวางความกลัวตายปล่อยวางความกลัวเจ็บ ก็ปฏิบัติไป พอขั้นได้สมาธิแล้วทีนี้ก็ต้องไปขั้นปัญญา ไปพิจารณากายเวทนาแล้วก็พิจารณาจิตตามลำดับ ต้องเห็นว่ามันเป็นทุกข์ความอยากเป็นทุกข์แล้วก็ตัดความอยาก สุขเวทนามันก็เป็นหนึ่งในสามของเวทนาเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวไม่สุขเดี๋ยวไม่ทุกข์ ก็ อย่าไปอยากให้มันสุขอย่างเดียวจิตก็อยากจะให้จิตผ่องใสเบิกบานสดชื่น รื่นเริงแต่มันก็เดี๋ยวมันก็เศร้าหมองเดี๋ยวมันก็วิตกกังวลอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็ต้องอย่าไปอยากให้มันผ่องใสเบิกบาน หัดอยู่กับมันไปอารมณ์ไม่ดีก็รู้ว่ามันไม่เที่ยง มันเกิดแล้วเดี๋ยวก็ดับเจริญแล้วเดี๋ยวก็เสื่อม ลดเราก็จะลดความทุกข์ในใจเราได้ ถึงแม้อารมณ์จะไม่ดีแต่ใจเราไม่ไปทุกข์กับมันก็แล้วกันเราก็อยู่กับมันได้ อันนี้ก็คือการปฏิบัติไป ตอนที่อยู่บ้านตาดก็ปฏิบัติส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติระดับสติสมาธิปัญญาสลับกันไป